นี่นะคะ สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับช่อง
สวัสดีค่ะ
ไอซ์ซ่า ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะน้องไอซ์นะคะ ก็จะมากิน
ลาบหมูค่ะ
ค่ะ
อยู่กันสองคนนะคะไปรื้อตู้เย็นค่ะ
ใช่
ก็เห็นหนังกับหมูสับเอามาทำนะคะ
อีกแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> พอดูทุกทีเจอเมนูทุกทีเลยอะค่ะ
กิน ก็เราไปซื้อของมาทีเยอะนะคะ กับข้าวเหนียว นี่เด้อจ้า นึ่งเองนะจ๊ะ มาจากยายแต่ค่ะ อาจจะแปลกใจนะคะว่าทำไมวันนี้เราถือถือแบบนี้
ใช่ค่ะ
ก็คือขากล้องเราพังค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
เราก็เลยต้อง
พังไปทั้งสองตัวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่รู้เพราะอะไร นี่นะคะ เมนูค่ะ ดูดูดูค่ะ ดูดู
ดูดู
นี่นะคะ อันเมนูของน้องไอ้อันไหนคะ
นี่นะคะ อันนี้ค่ะ
ทำเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใส่พริกไหมคะ
ไม่ใส่ค่ะ
เออไม่ใส่พริกนะคะ
นี่นะคะทุกคนดูนี่ค่ะเราจะกินแตงกวาให้ดูค่ะ
นะคะ กรอบไหมคะ
กรอบมากค่ะ
อือหือ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ย พี่น้อง ขากล้อง เออ มันพัง แล้วก็ทำไม่รู้น็อตตัวไหนมันหลุด
ใช่
เออ ก็เลยต้องมาไอเนี่ย
อาศัยใช้มือเอานะคะ
มือค่ะ มือเองนะคะ เมื่อยนะคะ กว่าจะกินอิ่มต้องวันนี้ต้องรีบกิน
ใช่ค่ะ
<laughs> รีบเสร็จนะคะ
ใช่
จ้า มากินข้าวเย็นด้วยกันนะคะ ลาบหมูแซ่บๆค่ะ ผักเยอะๆ ก็สิลาบหมูนะคะ มันมีหมักลิ้นฟ้าค่ะ นี่ค่ะ ไปรับน้องไอซ์ที่โรงเรียนเมื่อวาน เจอค่ะ ซื้อมาสองลูกนะคะ แต่ไม่มีเมนูไหนที่จะเหมาะแล้วแหละ นอกจากกินกับลาบ นะคะ กรอบๆ ผักอย่างอื่นก็มะเขือพวงเรื่อยเปื่อยค่ะ มะเขือเสียนี่ค่ะ ผักเป็นถาดนะคะ เป็นแต่แซ่บว่าจ้า มากินข้าวน้ำกันจ้า เผ็ดๆแซ่บๆค่ะ ของน้องไอซ์ก็จะมีนะคะ ของนางต้องมีอยู่แล้ว เนี่ยค่ะ คือไม่เผ็ดเหมือนเดิมค่ะ ไม่เผ็ดนะคะ เดี๋ยวเรา มาเลยจ้า มามาลาบหมูบ้างเนี่ย
มาค่ะ
คำยังไง
น้องไอกินแล้วนะคะน้องไอจะเอาคำเล็กๆนะคะ
อืม นี่ก็กระเทียม
ไว้ขึ้นค่ะ
กระเทียมแล้วก็นะพริกสดขี้หนูสวน ถ้ากลัวเผ็ดไม่หนำใจอืม
เอาเลยค่ะ
แซ่บค่ะแซ่บจักสิกินผักหยังมาก่อนเนาะมันหลาย เอา อืม โอ้พี่ค่ะ หมดแข้ง
ไอ้นะคะเพิ่งกินได้นะคะแค่คำเดียวเองนะคะ
อืม
คำเดียวเราไอ้นะคะก็ยากแล้วนะคะดานแล้วด้วยนะคะ
น้องไอไม่สบายอีกแล้วค่ะ เพราะว่า ไปโรงเรียนโดนฝนวันเว้นวันไม่โดนโดนเช้าโดนเย็น บางวันโดนทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ แซ่บดีค่ะเฮ็ดเอง ชอบสูตรไหนทำสูตรนั้น
ใช่ค่ะ
รสไหนทำรสนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ เรานะคะทำของใครของมันนะคะ
ใช่ค่ะเพราะเขากินไม่เผ็ดทำเองได้ก็ทำค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
อย่างไอ้จะบูบี้หน่อยนะคะ เพราะตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ ก็ไอ้คะอุตส่าห์มาอัดคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะคะ
อืม อร่อยเนาะ
น้องไอนะคะคลิปนี้นะคะน้องไอนะคะก็จะอาจจะไม่ค่อยพูดเลยนะคะ
ทำไมล่ะคะ
ไม่สบายอะค่ะ
ค่ะ กรอบกรอบ ผมกรอบ
กินเยอะไปไหมคะ กินเยอะไปไหมคะ
ข้าว ชอบกินผัก ก็ใส่กระเทียมใส่พริก เอาเผ็ดพอดี เพื่อที่จะกินพริกอย่างเงี้ย ที่หนูสวน
เยอะมากค่ะพริก
มันหอมอ่ะ ข้าวอีกไหมคะ
นี่ค่ะหมูล้วนๆนะคะ
อุ้ยแซ่บ มาเด้อมาเด้อ ที่สิบ่ใส่อิหยังหลายเพราะว่าน้องไอเขาบ่กินเนาะค่ะเนาะก็เลยใส่แต่หนังเพราะเขามักกินหนัง
นี่นะคะ
อื้อหือ ซดน้ำมันตักน้ำซดเข้าไป แล้วมันรสมีชาติ หิวค่ะแซ่บ เมื่อวาน วันวันเมื่อวานมันก่อนทำคลิปอยู่คนเดียวนางไม่เข้ามาด้วย
ทุกคนอาจจะเห็นน้องไอนะคะนั่งอยู่ตรงมุมๆนะคะ
นางไม่เข้าจริงนะคะ
นั่งตรงมุมๆค่ะ
กินลาบกินอะไรเนาะ ผักเยอะๆอร่อย ให้เลยเยอะค่ะ แซ่บ เริ่มแล้วค่ะเริ่มซดแล้วข้างแล้วนะคะ เริ่มเผ็ดแล้วบัดนี้ เผ็ดทอดหมักดินฟ้า เผ็ดทอดบักพริก เผ็ดทอดกระเทียม ไม่ชอบไม่ค่อยชอบกินข้าวนอกบ้านเท่าไหร่เนาะ เป็นบาง
น้องไอชอบค่ะ
เป็นบางครั้ง ขี้เกียจไปช่วงนี้ ฝนก็ตก แซ่บค่ะ เอาจะพยายามจะที่จะเอาเนี่ยคือร่วงหล่นร่วงหล่นคือกำลังจะพยายามเอาพริกนะคะเนี่ยเนี่ย
ถั่วฝักยาวนะคะกับ หมูนะคะเข้ากันเข้ากันนะคะน้องไอว่านะคะ
ไม่ว่าไงนะคะ
เนี่ยค่ะถั่วฝักยาว กับ หมู
ค่ะ
นะคะหมูเข้ากันเข้ากัน เข้ากันเข้ากันค่ะ
หนาวก็ไม่ใส่เสื้อกันหนาว อยากกินคำใหญ่ๆ เทียมด้วย
บอกว่าหนาวค่ะ
อืมลองออก สับก็สับ ไม่ให้น้อย
ไม่ใช่น้องไอแล้วค่ะคะ
เยอะนะคะดูเลย
นะคะหมูนะคะเน้นๆนะคะ
ไม่ลืมกิน
ต่อด้วยนะคะถั่วฝักยาวค่ะ
อือหือโดยปกติไม่กินผัก
ไอ้เพิ่งรู้นะคะว่ามันเข้ากันเข้ากันค่ะ
อือจริงเหรอ
จริงค่ะ
ปกติเขาไม่กินผักค่ะ
แค่ถั่วฝักยาวกับหมูสับนะคะ
อืมสับสับ ไม่หูกินผักหนังพี่น้อง
อืมกินถั่วฝักยาวกับหมูสิคะ
กินอยู่ค่ะกินเนี่ยถั่วมัดนงเหลือแค่นี้ค่ะ
ก็ไม่ได้กิน
กินแตงก่อน
ถั่วฝักยาวกับหมูค่ะ
ผักอร่อย กินปน กินปนกินลาบเนาะ ตำหุ่ง ผักหลายๆแซ่บ อืมเริ่มอิ่มแล้วอ่ะ เริ่มอิ่มแล้วก็สิซ่าแน่แล้วค่ะวันนี้
ใช่ค่ะ
คุณน้องไอ้ขาคุณน้องไอ้ขา
ได้ค่ะ
คุณคุณจะหมดไหมคะคุณน้องไอ้ขาคุณน้องไอ้ขา
เริ่มเริ่มไม่ไหวแล้วค่ะ
กินเท่าที่อิ่มนะคะ
พอแล้วค่ะ
หิวให้กินใหม่ แต่แม่ต้องกินให้หายอยาก ขำสองคนแม่ลูกรู้กันสองคนนะคะ อืม
แล้วไอ้เขาก็จะค่อยๆกินไปเรื่อยๆนะคะ ความอิ่มเริ่มมาแล้วนะคะ
อืม ชอบป่ะ อืม เอ้า บัดนึงคือว่าอิ่ม
ค่อยๆกินไปค่ะ
อืม
สู้ต่อไปค่ะ
ปาด กินข้าวบอกสู้ต่อไปค่ะปานก็ไปออกรบ ปานก็ไป อือหือออกซึกไปรดสู้ต่อไปพนากินข้าว นี่ก็ลูกหนูนะโอ้โหคุณลูกขาคุณลูกขาคุณลูกขานี่แหละ
ไม่ไหวค่ะไม่ไหวค่ะ
เสียดาย อิ่มเหมือนกันเบิ่ง
เดี๋ยวค่ะเคี้ยวข้าวไม่ลงแล้วเดี๋ยว
เกลี้ยงตับ เกลี้ยงค่ะเกลี้ยง
ของน้องไอค่ะ
เด็กกินเรื่อยๆทั้งวันอ่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าไม่รู้จะหาอะไรมา ทำกัน สำหรับคลิปนี้นะคะ
เดี๋ยวเพิ่งค่ะขออีกคำนึงค่ะ
อ่ะ เห็นไหมคะสมควรเรียกสมควรเรียกไหมคะคุณน้องไอขาคุณน้องไอขาคุณน้องไอขา
แป๊บนึงนะคะ
แกล้งนาง แกล้งนางค่ะแกล้งนาง
ฮ่าแกล้งเลยค่ะ
นางยังไม่อิ่ม ยังไงก็ฝากกดติดตาม
กดติดตามนะคะแล้วก็กด
กด ไล
ไล
ค์
ค์
กดแชร์
แชร์ต่อแชร์
และเป็นกำลังใจให้กับไอซ่า ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านที่มอบกำลังใจให้ค่ะเราก็จะพยายามที่จะทำคลิปดีๆ ลงไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย